ช่วง Health Talk สนับสนุนโดย เจลว่านหางจระเข้ไฟโตแคร์บริษัทผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยจำกัดบริษัทร่วมทุนขององค์การเภสัชกรรม โรงพยาบาลรามคำแหง
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ยุ้ยและน้องกุญแจซอนก็อยู่กับคุณหมอสุทัศน์ ฮ้อศิริมานนท์ศัลยแพทย์ด้านขยายหลอดเลือดส่วนปลายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะวันนี้น้องซอนเนี่ยมีปัญหาอยากจะถามคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องแผลเบาหวานค่ะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราสองคนอยากจะทำความรู้จักเกี่ยวกับโรคเบาหวานก่อนนะคะ เพราะว่ายุ้ยได้ยินมาว่าคนที่รับประทานอาหารหวานๆบ่อยๆเนี่ย
อืม
จะทำให้เราเป็นโรคนี้ได้ และนอกจากนี้ยังมีสาเหตุอื่นอีกหรือเปล่าคะ
นอกจากนิสัยการรับประทานอาหารหวานๆแล้วนะครับยังมีเรื่องของพันธุกรรม การพักผ่อนน้อยนะครับออกกำลังกายน้อย หลายๆอย่างรวมกันเนี่ยก็ส่งเสริมทำให้เป็นเบาหวานได้
แล้วจะมีอาการเบื้องต้นยังไงบ้างอะคะ
อาจจะมีอาการหิวบ่อย กระหายน้ำบ่อย ปัสสาวะบ่อย อ่อนเพลีย บางคนเนี่ยอาจจะมาด้วยเรื่องของการติดเชื้อ มีการชาที่ตามอวัยวะต่างๆ เกิดขึ้นได้ ถ้าเกิดเรามีอาการแบบนี้นะครับก็ควรจะมาพบแพทย์
และอย่างที่เขาบอกว่าคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยค่ะจะมีการแบบต้องโดนตัดแขนตัดขานี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคะคุณหมอ
จริงครับในสมัยก่อนถือว่าเป็นเรื่องจริงอันหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นปัญหาอันหนึ่งเพราะว่าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะมีการชาที่ตามแขนตามขา
อาการชาตามอวัยวะต่างๆที่คุณหมอพูดถึงนี่แหละค่ะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดแผลเบาหวานได้ง่ายที่สุดเพราะเมื่อเกิดแผลแล้วผู้ป่วยจะไม่รู้สึกเจ็บทำให้ขาดการเอาใจใส่และไม่ระมัดระวังเท่าที่ควรค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยแผลยังติดเชื้อได้ง่ายและก็หายยากทำให้คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยต้องเสียอวัยวะนะครับโดยเฉพาะที่ขาไป
และอย่างในกรณีของคุณวันนีที่เป็นแผลเรื้อรังมานานถึงขนาดต้องตัดขาเนี่ยคุณหมอรักษายังไงบ้างคะ
คุณวันนีเนี่ยก็เป็นผู้ป่วยรายหนึ่งที่มาพบเรานะครับนอกจากที่มีแผลธรรมดาแล้วยังมีอาการของหลอดเลือดตีบตันซึ่งทำให้แผลเนี่ยไม่หายในสมัยก่อนถ้าเกิดเป็นแผลชนิดนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่มักจะต้องลงเอยที่ตัดขาแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมีการรักษาที่ปลอดภัยมากขึ้นสามารถรักษาที่ตัวต้นเหตุก็คือหลอดเลือดที่ตีบตันนะครับด้วยการขยายหลอดเลือดจากภายในโดยวิธีการใส่สายเข้าไปแล้วก็ทำการ ใช้บอลลูนเข้าไปขยายนะครับแล้ววางท่อค้ำยันทำให้เลือดไปเลี้ยงที่บริเวณแผลได้มากขึ้นนะครับสุดท้ายเนี่ยแทนที่คุณวันนีจะเสียทั้งขาก็สามารถที่จะเก็บขาไว้ได้แล้วก็เสียเฉพาะนิ้วหัวแม่เท้าซึ่งเขาเสียอยู่แล้วนะครับแล้วก็สามารถที่จะ รักษาให้แผลตรงนี้หายได้คนไข้เนี่ยก็กลับไปมีชีวิตประจำวันได้ตามปกติ
ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ
อืม อืม
คุณหมอคะยุ้ยอยากรู้ว่าผู้ป่วยเบาหวานทุกคนเนี่ยสามารถรักษาได้ด้วยวิธีนี้ทุกคนเลยหรือเปล่าคะ
ผู้ป่วยโดยส่วนใหญ่เนี่ยสามารถที่รักษาด้วยวิธีนี้ได้แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของแผลแล้วก็หลอดเลือดเนี่ยมีการตีบตันมากน้อยแค่ไหนซึ่งจำเป็นต้องมีการตรวจดูก่อนให้ละเอียด
ขึ้นอยู่กับการที่แบบว่ารีบมาหาคุณหมอหรือเปล่าคะเกี่ยวไหมคะว่าถ้าเกิดเรามาหาเร็วเนี่ยจะรักษาได้ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จำเป็นมากเลยครับถ้าเกิดเรามาหาได้เร็วแผลก็ยังไม่เป็นมากนะครับการเสียอวัยวะเนี่ยก็เกิดได้น้อยจะให้ดีที่สุดก็ควรจะมาพบภายใน2สัปดาห์เพื่อจะได้เก็บอวัยวะต่างๆไว้ได้
ค่ะ
คุณหมอคะยุ้ยสงสัยอยู่อย่างหนึ่งค่ะว่าทำไมแผลเบาหวานเนี่ยถึงชอบเป็นที่ขาหรือว่าเป็นที่เท้าอะคะ
เพราะว่าเท้าเนี่ยเป็นบริเวณที่มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้บ่อย ในคนที่เป็นเบาหวานมักจะมีการชาบริเวณเท้าอยู่แล้วทำให้มีความระแวดระวังในการที่จะโดนอุบัติเหตุเนี่ยได้น้อย
บางทีไปเตะอะไรเราก็ไม่รู้สึกอะเนาะบางทีมัน
นะครับ
อืม
ใช่ครับ
ก็เป็นแผลได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็พวกนี้เนี่ยก็จะมีการตีบตันของหลอดเลือดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นสาเหตุส่งเสริมกันและทำให้เกิดแผลที่ขาได้ง่ายและแผลไม่หาย
ในเมื่อเท้าเนี่ยเป็นอวัยวะที่เกิดแผลได้ง่ายที่สุดอยากจะให้คุณหมอค่ะช่วยแนะนำเกี่ยวกับวิธีการดูแลเท้าให้กับผู้ป่วยโรคเบาหวานได้ไหมคะ
ค่ะ
นอกจากทำความสะอาดตามปกติแล้วเราควรจะทาโลชั่นด้วย เพราะว่าในคนไข้ที่เป็นเบาหวานเนี่ยผิวมักจะแห้ง นอกจากนั้นเนี่ยควรจะใส่ถุงเท้า แล้วก็ใส่รองเท้าเพื่อจะป้องกันไม่ให้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ และที่สำคัญที่สุดก็คือต้องตรวจตราดูแลเท้าของเราเป็นประจำอาจจะทำเช้าเย็นทุกวัน ถ้าเกิดมีแผลเกิดขึ้นแม้แต่เพียงเล็กน้อยเนี่ยก็ควรจะรีบมาพบแพทย์เพื่อจะได้รักษาได้ถูกต้องและทันท่วงที
ใช่แล้วค่ะยังไงคุณผู้ชมนะคะอย่าลืมสังเกตอาการของเราเองและคนรอบข้างนะคะเราจะได้รักษาทันตั้งแต่เนิ่นๆเลย
ใช่แล้วค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมอแล้วก็น้องแจซอนมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับพวกเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
อืม ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ และช่วงหน้าเมนูสุขภาพในคลับ Recommend รอคุณผู้ชมอยู่แล้วหลังโฆษณาค่ะ
ที่มีความหอมของมวลหมู่ไม้